สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินลาบปลาตองพี่น้อง พูดนะแต่ว่าขัวเด้อพี่น้องบ่ได้ลาบเหนียวบักไกลนึงพูดนะ สวดจานจุ่มบุ่ม ผักอะกินกับผักกระเดาพี่น้อง นี่ค่ะผักกระเดา ผักกระเดากินกับหยังกะแซ่บว่าแต่มัก ผักกาดขาวค่ะมีบักทั่ว แล้วก็ ดอกผักบัวค่ะดอกผักบัวหลอกลวก <laughs> ลวก ดอกผักบัวลวกพี่น้อง <laughs> โอ้ยน้อยยายจิ๋มก็ได้ ค่ะมา มากินนำกันพี่น้องข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าค่ะคุณน่ะเต็มกระติกเลย ว่างมานี้นะ เขามาแล้วก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะ โอ้ย มาพี่น้องมา ยางแสบเลย อืม ค่ะ อ่ะนั่งตาตามมาพอดีค่ะไปฉีดวัคซีนมา พอดีมากินข้าวพร้อมกัน มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆกินกับผักกระเดา ลาบปลาตองขัวพี่น้องคะ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้กล้ากินดิบปานใดค่ะ
คณะบ้านเราอะ
ใช่ เห็นข่าวเราเป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ บ่กล้ากินดิบปานใด ก็เลยขัวเอาค่ะพี่น้องคะ ลาบปลาตอง แล้วก็แซ่บคือเก่า น่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ มือได้ค่ะมือนั่นพอพอพอพี่ขอพอลูก กินจุงชัย แซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้อง ลาบปลาตองลาบปลาตอง หวดผักกระเดา วันนี้เสร็จเร็วกว่าวันนั้นนะฉีดวัคซีน
คนน้อย
ลาไปฉีดวัคซีนมาค่ะพี่ เข็มสองพี่น้อง ยายกินบอลเลยได้จักเข็มอยู่ ก็สิได้ไปฉีดยุ่นแหละพี่น้อง มันไปใช้ว่าได้ มันใช่จากเมื่อ ยามพี่ยามน้องทางอีสานก็สิไปบ่ได้อีก ไปรับลูกสนามบิน เขาก็จะบ่ให้เขาอีกเนาะพี่น้องมันจะไม่ยาก ยายจิ๋มมีโรคประจำตัวพี่น้องก็สิบ่ทันฉีด มาถ่ายวัคซีนตัวดีๆมากซะก่อนนะไฟเซอร์ดิบโมเดอร์นามันก็มาแล้วเนาะ วันนี้ก็ฉีดไฟเซอร์เข้ามา ตาเพิ่นก็แพ้แล้วพี่น้อง เข็มสอง ยายจิ๋มเป็นเกล็ดเลือดต่ำ แล้วก็เป็นภูมิแพ้ เรือบ้านกล้าไปฉีดน้องแต่ว่าก็สิไปอยู่ คือจะบ่เป็นหยังหรอกที่ไฟไฟเซอร์ ไปวัดไหว้พระเชิญเขาก็ยังตรวจพี่น้องเอ้ย ไผฉีดวัคซีนบ่ฉีดวัคซีน ยากไปไสก็ได้ สดเอา อากาศหนาวอากาศเย็นพี่น้อง ทางอีสานเฮาเป็นจังไหนเนาะ ร้อนหรือหนาวเนาะพี่น้อง ทางเหนือยังหนาวอยู่ นี่มันเช้าก็ซึบซึบซึบหางเช้าพี่น้อง เย็นอยู่หนาว ดอกบัวหวานหวาน เข็มสองนี่มันซักประวัติอีกเปล่า
ครับ
ว่าฉีดเข็มแรกเป็นไง
แพ้หรือเปล่าหรือเปล่า
อืม เข็มแรกตาแล้วพอแพ้เลยพี่น้อง
สองเป็นไงเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าเหมือนมันจะเป็นไข้ก็รีบกินยาพาราไว้ อีกยัง อ้าว มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก็ได้ค่ะ ถาดไปง่ายพี่น้องเกือบหมด ปลาตองสี่ตัว ได้บักหลายหนึ่งได้เครื่องคก <laughs> เอาลาพี่และน้องไปก่อนค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ